เขาให้ชวนมาไลฟ์มุกดาเขาชวนมาไลฟ์
สวัสดีครับ
ใส่ฟิลเตอร์เป็นยัง
ใส่เป็นแล้วแต่ว่าแบบเวลาถ้าเรากดรับคนอื่นอะแบบถ้าเราเข้ามาใหม่อะไรเงี้ยไม่เคยกดก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
ไม่น่าล่ะ
ถ้าเล่นคนเดียวอะเข้าใจ
รอบเลยคุณมุกดาเนี่ย
ทำไมไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ยไลฟ์ไปเป็นชั่วโมงแล้วก็เขินเขิน
มีคนคุยด้วยยัง
ฮะ
มีแบบ
พี่คนแรกเลยเนี่ย
เนี่ยมีคนมาเมนพี่ว่าสอนมุกหน่อยยากเลยไม่ได้เข้ามาดูมุกไลฟ์อะเข้าไปส่งของขวัญแล้วก็ออกไปเลยเมื่อกี้
พี่มิ้นส่งอะไรมาเมื่อกี้
หมวกเป็ดไงส่งหมวกเป็ดให้
อ๋อหมวกเป็ดคือพี่มิ้นเหรอ
ใช่ก็ฉันบอกเราว่าเดี๋ยวฉันจะถ้าเกิดเธอไลฟ์ฉันจะส่งหมวกเป็ดให้เธอ
นี่ขอบคุณค่ะ ทำอะไรอยู่เนี่ย
กำลังจะแต่งหน้าจะพาหมาออกไปวิ่งเล่นซะหน่อย
ดูซินี่มาทักพี่มิ้นซิมาอุนี่มา
ตอน เฮ้ยทำไมว่าง่ายอย่างนี้อะ ลูก
ดูมาก อุนี่
โอ้ย
หนูดูไม่ได้
ทำไมฟูฟ่องอย่างนั้นอะ
<laughs> ภาพหนูทำไมเป็นแบบนี้
จริงฟูฟ่องมาก อยู่
สวัสดีพี่ พี่มิ้นแต่งหน้าจะพา คาเวียไปเที่ยว
ใช่จะพาคาเวียไปนั่งรถเข็นชมดอกไม้
ทักพี่มิ้นสิ
พี่บินก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย มุกต้องเวลาไลฟ์ต้องบอกทุกคนว่า
ว่า
ให้ส่งใจส้มให้ด้วยจะได้เพิ่มการมองเห็น หมายถึงว่าส่งใจส้มก็คือไอ้หัวใจที่อยู่ข้างบนที่ขอมุกอะเมื่อวานอะ
อ๋อ
มุก
ฝากส่งหัวใจ
สอนสัก
แล้วเมนที่อยู่ข้างล่างอันเนี้ยคือ
ทุกคนบอกสอนสอน
ของเราทั้งคู่เลยเหรอหรือว่า
ไม่ของบ้านมุกฝั่งเดียว พี่ก็จะเห็นแค่ฝั่งบ้านพี่
อ๋อ อ๋อ
เห็นน่ะเนี่ยใจส้มใครเข้ามาส่งก็ขอบคุณนางเห็นไหมรู้ไหมว่าใคร
โอเค
เออ
แต่มันก็จะเป็นหน้าจอเล็กๆเนาะ
ใช่ตาเราก็จะไม่ค่อยดีนั่นแหละปัญหา
สวัสดีสองสาว พี่มุกเอ้ยพี่น้องมุกพี่มิ้น
ใช่ พี่กันบอกนี่มุกไลฟ์แล้วรีบเข้ามาดูเร็วกำลังต่อรถเข็นให้หมาไงที่จะพาหมาไปวิ่งเล่น
ทำไมจะต่อรถเข็น โอ้ยดูนี่ชูชิเนี่ยเอ้ยชูชิบอก
ต่อรถเข็น แต่ ให้รีบมาดู พี่ก็เลยเข้ามาส่งของขวัญให้แล้วก็ไปเลย
ขอบคุณค่ะ มันก็ยังยากอยู่
ไม่ยากหรอก ค่อยๆเรียนรู้ไปเดี๋ยวให้คนในบ้าน
การสร้างด้อมคืออะไร ด้อมคือนี้หรอ
ด้อม เขาบอกว่าอะไรให้สร้างด้อม
ท
ด้อมก็เหมือนบ้านเอ้ยขอบคุณค่ะพี่แม็กก็เหมือนนั่นแหละเออใช่เหมือนด้อมแฟนคลับอะไรเงี้ย คล้ายๆกัน ค่อยๆให้น้องเรียนรู้ไปเดี๋ยวน้องตกใจพี่ปั๊ม ว่าต้องทำอะไรเยอะแยะ
เพราะปกติน้องก็งงอยู่แล้ว
ใช่ ค่อยๆให้เขาเล่นตาม step เขาไปพี่ปั๊มบอกให้พี่รีบสอนน้อง
ทุกคนบอกว่า พี่มุกดูง่วงมาก
ตอนแรกพี่ก็น่าง่วงมากตอนมุกชวนไลฟ์คือสภาพบ่ได้จริง
เพิ่งตื่นเหรอ
ๆยม ไม่ตื่นตั้งนานแล้วแต่ว่าแบบเป็นวันแรกของเดือนแล้วก็แบบซูเปอร์ยมอ่ะนี่ฉันใช้น้ำหอมกลิ่นเดียวกับเธอแน่เลยฉันจำกลิ่นนี้ได้ใช่ไหม
ใช่
เห็นไหม
หนาเขารู้หมดเลย เราอุตส่าห์ทำเป็นกลิ่น signature
จริงเหรอ เขาไม่รู้หรอกยี่ห้ออะไรแต่พี่ได้กลิ่นแล้วพี่รู้เลยว่าของมุกอะนี่คือกลิ่นมุก
ขึ้นรถไปกันบกกลิ่นมุก
กลิ่นมุกมาใช่ ที่เขาใหญ่นี่อยู่เขาใหญ่เขาใหญ่ฝนเพิ่งหยุดตก
อืมแต่เขาอยาก
ก็เลย อยู่เขาใหญ่
ใช่ไหม
พรุ่งนี้จะมีเพื่อนลูกมาเล่นน้องสิงโต
อืม
ออมุกมาเนี่ย
ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยมีช่วงที่อากาศ
เขียว เขียว ช่วงนี้มันจะสวยนะพี่ว่าดอกไม้สวยเพราะมันเขียวแบบดูดิเขียวแบบเขียวเขียว
น่าไป
เคยเจอเพเบิลยังเคยได้ฟังแต่เกียรติศักดิ์เนาะ เคยปะ
เฮ้ย
ไม่เคยเจอน่าจะยังไม่เคยเจอ
วันนั้นที่เราเจอคือคาเวียร์
ใช่มุกยังไม่เจอเพป
ใช่ใช่ไม่เคย หนูโอเคหรือยังลูก
ท้องหายแล้วนี่ก็อิจฉาน้องดูดิเห็นปะอิจฉาน้อง
หนูรักกันแล้ว
พี่รักหนูไหมพี่เขารักหนูนะตัวนี้พี่อ้อน
เออ ทำไมขี้ออนขนาดนี้
พี่อ้อนวางไว้ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
โอ้ยเราเล่นด้วยนะคะพอเป้า
พันธุ์อะไรคาวาเลียคิงชาลส์ค่ะ
ไม่มีใครส่งสติกเกอร์มาอีกเลย
ก็มุกไม่รู้ไงว่าใครส่งใช่ป่ะ มันจะเห็นชื่ออ่ะมันจะเห็นข้างล่างแหละมันตัวเล็กๆอ่ะ
ใจมาแล้ว
เราส่งให้กันอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ
B3 แล้วใช่ เหรอ
มิ้นเคย PK ป่ะ
เคยแต่พี่พีเคพี่น่าจะแพ้มุกแต่วิ มุกรู้จัก
เอาอะไรมาแพ้
พี่บูมรู้จักปะพี่บูมรู้จักปะ
ใครนะ
พี่บูมรู้จักพี่บูมปะพี่บูมคือเจ้าแม่พีเค
พี่บูมอ๋อพี่บูม เจ้าแม่ PK เราก็จะแพ้เขา
ใช่
PK เขาเล่นแข่งอะไรกัน
ก็มันก็เหมือนแข่งแต้มก็คือสมมติว่าเข้าไปสี่คนใช่ป่ะก็จะแบ่งห้องคนละช่องคนละช่องอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็จะขึ้นให้ส่งของขวัญพี่ผาไปสวนสัตว์ไหม
เขามี MVP
ก็
พี่ผาสวัสดีครับ
ลองไหมล่ะเดี๋ยวพี่จะลองชวนพี่บูมมาพี่บูมขึ้น
ตอนนี้อย่าเพิ่ง
น้องต้องลองเลยน้องจะเข้าใจหรือจะลองกับพี่ก่อน
ยังไม่พร้อมไม่รู้จะพูดอะไรเดี๋ยวไปก็เออ
พี่ ลองกับพี่ ไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือขอบคุณคนที่ส่งของให้เราอย่างเช่นตอนนั้นพี่ส่งเป็ดให้มุกมุกก็ดูมันจะขึ้นว่ามิ้นต์ชาลิดาส่งเป็ดให้มุกก็ขอบคุณพี่มินนะคะอย่างพี่กันส่งหมาพี่กันก็มุกก็แค่ขอบคุณพี่กันนะคะแค่นั้น แต่ยังไม่เห็นว่าใครส่งอะไรใช่ปะ
ไม่เห็นเห็นแต่ว่าหลังๆอะมองไม่ทันอะ
เขามองไม่ทันต้องอ่านทุกคนในบ้านมุกต้องค่อยๆนะเพราะว่ามุกเขาจะ delay
ไม่ใช่ delay ธรรมดารี
delay
delay เยอะเลยอะ
ไม่ใช่ delay เออไม่ใช่ delay ธรรมดาน้องยังไม่รู้ว่าใครส่งอะไรเนี่ย พี่ปั๊มก็ไปสอนน้อง มุกเห็นเพชรข้างหน้าไหมอย่างพี่ปั๊มเนี่ยนะเขาก็จะส่งให้สาวๆบ่อย พี่ปั๊มเข้าไป
พี่ปั๊มมาส่งให้หนูบ้างได้ไหมคะ
เออพี่ปั๊มเพชร27เนี่ยเขาก็จะแบบอยู่เลเวลสูงๆแล้ว
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหม
คือเพชรที่ขึ้นเยอะๆอะก็คือหมายความว่าเขาอยู่สูงเหรอหมายถึงว่าเขาต้องสูงเหรอ
คือเม้นของมุกมันอาจจะแบบไวมากไงคนเม้นเยอะมันก็จะอ่านไม่ทันมุกก็ต้องค่อยๆสไลด์ลงมา ช้าๆแล้วก็ ดู สิงโตออกไหมพี่ถามวันนี้ตัวเล็กอะ วันนี้
เลเวล30
อ๋อเขาบอกว่าพี่พิมพ์ไป10ประโยคแล้วมุกยังไม่เห็นของพี่เลย ต้องค่อยๆสอนน้องพี่ปั๊ม
ใช่ พี่ปั๊ม
นี่ไงพี่ใหม่มาพี่ใหม่พี่ใหม่ออนไหม
พี่ปั๊มพิมพ์มาหาหนูตอนไหน
ค่อยๆอ่านค่อยๆอ่านกำลังสอนน้องเล่นต่อต่ออยู่พี่ใหม่ พี่ใหม่เข้ามาห้องพี่
สวัสดีค่ะพี่ใหม่
ออน10 นาทีพี่ใหม่บอก พี่ใหม่อะเข้ามาไลฟ์บ่อยพี่ใหม่คือเจ้าแม่ละ
ได้เห็น
พี่ใหม่เป็นคนดึงพี่มาไลฟ์
ที่ไลฟ์ด้วยกันบ่อย
พี่เขาพูดไปเรื่อยบางทีนั่นแหละสมมติว่าวันนี้อ่ะ300ใช่ป่ะ ถ้าเกิดคนเราไม่ได้มุกต้องพูดเยอะๆน้องเนี่ยน้องเพิ่งมาไลฟ์ <laughs> เดี๋ยวกำลังสอนน้องพี่ใหม่บอกมุกต้องพูดเยอะๆน้องเพิ่งมาไลฟ์วันแรกก็เนี่ยกำลังสอนน้องอยู่ว่าใจส้มมันต้องเป็น
แค่คิดว่าจะต้องพูดอะไรก็เครียดแล้วตอนเนี้ย
ปกติไม่ค่อยพูดเนี่ย
อืม
ของมุก600กว่าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะลดลงไปใช่ไหมถึงว่าเมื่อวานพี่แบบขึ้นแล้ววันนี้ก็ลดละ มุกต้องค่อยๆเลื่อนอ่านแล้วก็ตอบมันก็จะทำให้เราพูด
คือมันจับการพูดของเราด้วยเหรอ
ไม่ใช่ พี่หมายถึงว่ามุกบอกว่ามุกไม่รู้จะพูดอะไรพี่ก็บอกว่าให้พูดกับคนในคอมเมนต์เราเนี่ย
โอเคโอเค
อย่างเช่นพี่ใหม่ตอบโต้พี่มาว่าแฟนคลับจะได้ชื่นใจ เหมือนแบบถ้ามุกพูดเยอะๆแฟนคลับจะได้ชื่นใจพี่ใหม่บอก
อืมโอเคได้จะพยายาม ลอง
ใช่เข้าใจยังพี่ปั๊มบอกว่าขนาดมินพูดให้ฟังยังเข้าใจยากแล้วคนเนี่ยนี่แหละคือมุกดาค่ะทุกคน นี่คือ
อุนี่อุนี่มาช่วยฉันหน่อย
เอ็นดูมุกดานะคะทุกคนนี่คือคุณมุกดา
เฮ้ย
นี่ไง
ตัวช่วยมาแล้ว
ทำไมหัวมันฟูอย่างเงี้ยพี่ผ่าดูหมามุกดิหัวฟูมากเลย เราว่าเพเปิลหัวฟูแล้วนะ
ก็แมว
ทุกคนบอกสู้ๆเงี้ยดีมากไปให้ในกำลังใจน้องมุกกันเยอะๆนะ
ตา
ความน้องมุกวิ่งไวก็เลยลายตาทุกคนต้องค่อยๆคอมเมนต์เป็นเรื่องๆขำมุกอะ มุกระวังนะเพราะว่าพอพี่อะมาไลฟ์ใช่ปะแล้วประกันอะเขาก็กลัวพี่ไม่จริงจังเขาเอาอุปกรณ์ทุกอย่างอะมาตั้งให้พี่หมดเลยเว้ย
มันยากอ่ะ
กล้อง
พี่กันเขาอยากให้เราไลฟ์ไง
ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้ก็บอกให้หนูไลฟ์แล้วหนูก็บอกว่าหนูไม่รู้จะพูดอะไรพี่กันก็บอกทำทำมุกเนี่ยนี่เนี่ยก็จะไม่บอกตรงๆนะจะพูดอ้อมๆ
ใช่ใช่ใช่นางจะเป็นอย่างนั้นแหละแล้วเสร็จพอพี่ไลฟ์อะพี่ก็ไลฟ์มือถือเขาบอกว่ามินพี่มี sound card เดี๋ยวพี่เอาลองไปเสียบให้เดี๋ยวพี่มีไมค์พี่เสียบให้ตอนนี้ของในบ้านพี่ที่พี่โตะไลฟ์แบบเป็นของพี่กันหมดเลยเว้ย
ตายแล้วพี่กัน
พี่กันหิ้วกล้องมาบ้านพี่ประมาณ3
เธอ
ตัว เพื่อมาต่อให้พี่เป็นกล้องแบบพีเคแบบสวยๆอ่ะ
เมื่อก่อนพี่กันพบเยอะแล้วไม่ได้ใช้
ใช่
ตอนนี้ได้ใช้หมดแล้ว
ตอนนี้เอามาใช้ให้พี่ ตลกมากคุณกันอารี
ตอนนี้ได้เครื่องฟังเพลงแล้วไง happy แล้ว
พี่บอกว่าถ้าเกิดมุกให้แล้วได้เครื่องฟังแล้วถ้าเกิดยังไม่ออกจากบ้านนะพี่จะไปยกคืน
ครับ
ขำมากเลยอ่ะ กันจอมพลังไม่ใช่กันจอมพลังค่ะ <laughs> มีคนมาคอมเมนต์ว่ากันจอมพลังเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้พี่กันผู้จัดการ <laughs> พี่คนนี้พี่กันผมสั้น ผู้หญิง
อ๋อ ใช่ป้ากันเราเองค่ะทุกคนแล้วเมื่อวานได้ไปกับป้ากันปะ
เมื่อวานไปค่ะ
ที่กลับดึกๆอะนะ
ใช่
โอ้โห
ทำไม
ป้าการทักมาหาพี่ว่าเนี่ยเพิ่งถึงบ้านเนี่ย ตอนแรก
ใช่แบบประมาณเที่ยงคืนเอ้ยตีหนึ่งพูดผิด
ใช่ป้าถึงตี 2
ใช่พี่กันมาส่งกูก่อน
ป้ามาทักพี่ว่าเนี่ยเพิ่งกลับบ้านแต่พี่ก็ยังไม่นอนหรอก พี่ดูซีรีส์
นอนดึกมากอ่ะ
ดูซีรีส์ คือระหว่างดูอะหลับไปแล้วก็ตื่นมาดูต่อ
เอา วันนั้นไม่พี่นอนดึกอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่พี่ตื่นเช้า
ใช่ตื่นเช้า ยิ่งอยู่เนี่ยพี่แต่อยู่นี่พี่ตื่นเช้า แต่อยู่ดูคอปเปอร์มันดูคอปเปอร์มันหลับอยู่มันสบาย
พี่เปเปอร์ทำไมหนูหลับน่ารักจังเลย
นางน่ารักมากเขาเวียก็น่ารักเขาเวียมาเล่นกับพี่
เนี่ยหนูงอนเหรอคะ
เขาเวียชอบน้อยใจ
ไม่ต้องน้อยใจนะ
สองตัว
พี่เป็น คน
ไม่สมัครใจกัน ร้านน้ำในสวนสัตว์ปิดแล้วนะ ขอบคุณค่ะ ฮะ ฮะ ไม่เดี๋ยวรอก่อน อืมพี่นกขอบคุณสำหรับใจส้มค่ะ เห็นไหมเห็นใครส่งมาแล้วขอบคุณเป็นยัง
ขอบคุณขอบคุณตลอดอันนี้อันนั้นขอบคุณเป็น
ฉันเห็นแล้ว
ขอบคุณนะคะ คุณพี่ปาวานไม่มาอีกเลยนะคะคุณพี่ปาวานคุณพี่ปาวานให้ไปพี่สาว
เออเห็นปลาวานยังปลาวานมันจะยิ่งใหญ่หน่อยหน่อย
เห็นแล้วอยากเห็นเรื่อย
วิเมื่อวานพี่ได้เอเลี่ยน
ๆได้อะไรนะ
เอเลี่ยน
เอเลี่ยนมันดีหรือไม่ดี
ดีสิก็ตัวเอเลี่ยนมันก็ตุ๊กตามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะน้อง แต่ที่จะได้บ่อยๆก็คืออันโมอะ
หรอ บอกเออ
หมวกหลอดหมวกเท่ๆอะแล้วก็เนี่ยแบบ
มีใครใจดีอยากเห็นเอเลี่ยนอยากเห็นเอเลี่ยน
เอเลี่ยนสีเขียวๆน่ารักพี่ก็เพิ่งเคยเห็น
มันขึ้นชื่อคนส่งไหมครับน้องมุก
ขึ้นขึ้นมันต้องขึ้นสิ พี่ปั๊มส่งให้น้องสิ
เสียงฝนแรงมากเสียงฝนที่ไหน ฝั่งพี่มิ้นเหรอ
ไม่พี่ไม่มีฝน
นี่ก็ไม่มีเสียงมาจากไหน
พัดลมหรือเปล่า
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มิ้นกับมุก ใช่ค่ะมิ้นกับมุกเล่นด้วยกันแต่ว่ายังไม่ on เลยอยากให้ on แล้วเนี่ยอยากดู
อยากดูเหมือนกัน
พี่เจี๊ยบบอกยังอ่ะ คุณเจซี่ขอบคุณค่ะ
ปีนี้มั้งทุกอย่าง
ปีนี้ต้องได้ดูแล้วแหละไม่งั้นมันจะช้าไป ตอนแรกพี่ใหม่บอกพี่ว่านึกว่า on แล้วจบไปแล้วบอกบ้ายัง
ยังไม่ได้ออก
ยังไม่ได้ on เลย เล่นเรื่องอันนี้ค่ะ30เพิ่งเริ่มต้นด้วยกัน สนุกมากนะ
ฝากถามพี่มิ้นได้ไหมคะหมาพี่มิ้นชื่ออะไร
คาเวียค่ะตัวไหนเพเบิลตัวใหม่ชื่อเพเบิลตัวเก่าชื่อคาเวีย ไม่ spoil เราไม่ spoil ทุกคนต้องรอดูเอง
ใช่ spoil ได้คำเดียวว่าสนุก
สนุก อยากให้ดูเร็วๆเราก็เองก็ตื่นเต้น
ใช่เราก็ตื่น
จนหนังตั้งแต่พี่เป้เริ่มเขียนบทจนหนังพี่เป้ on แล้วก็
อืมจ
ออกจากโรง
น on แล้วจน ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็มา
เนาะ
เดี๋ยวก็มาให้ได้ดูกัน
ต้องได้ดูนะทุกคน คาเวียกินข้าวหรือยัง คาเวียเขาตามพี่ทุกขนาดจิตเลย
เชื่อ
มานั่งอยู่ตรงนี้ละ ย้ายที่ปุ๊บก็จะต้องมาอยู่ตรงนี้ละ
หมาตามติด
แล้วตาก็จะอย่างเงี้ย
แม่ไปไหนไปด้วย
เออมองตลอดเวลา
อืม
โชว์คาเวียหน่อยได้เลยค่ะพี่มุกเดี๋ยวพี่มุกช่วยทำกางเกงหน่อยจิอันเนี้ย ดึงออกมาให้หน่อย
ช่วยทำกางเกง
เปล่ากางเกงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อยู่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่อีกฝั่งนึงอ่ะดึงมันออกมา
เดี๋ยวนะหนูคิดว่าพี่พูดกับหนูตกใจ
ไม่ใช่อ๋อชื่อเดียวกัน <laughs> ชื่อเดียวกัน
พี่พูดกางเกงหนูทำอะไรวะ
โมนิชาเนี่ย
อันนี้พี่มุก
ที่เขามา
อันเขาชื่อมุกเหมือนกันเลยนี่ก็มุกนี่ก็มุก ไม่ใช่ซักเอาออกมา
ใช่ค่ะที่เขามาอยู่นี่สวยนี่พี่
อ่า
โอเคนะ
ทำให้หน่อยนะ
จ้ะนี่มาจูลิ้นลิ้นนี่แบบนี้ไง
ฮะ
ลิ้นเลย
กิฟบอก
ลิ้นเลยที่เดียว
อยาก
อ๋อไม่
เห็น
เขาชื่อพี่มุก
จริง เห็น
อ่ะ โอเคโอเค นี่ค่ะคาเวียร์ค่ะ
ไอ้กาแล็กซี่มาแล้วขอบคุณครับ พี่โอ๊ตมาอีกแล้วพี่โอ๊ต12S คน มันคือปลาวาฬใช่ไหม
ใช่ไหมปลาวานใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่กาแล็กซี่หรือปลาวาฬนะเมื่อกี้
ชื่อแม้ด้านขวาว่าใครส่งให้
พี่โอ๊ตกาแล็กซี่ ขอบคุณค่ะพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตกาแล็กซี่สองรอบเลยเหรอหรือเปล่าหรือรอบเดียว พี่โอ๊ตกาแล็กซี่สองรอบเลยขอบคุณนะคะ
คาเวียอยากไปเที่ยวแล้วเหรอลูก
หายไปไหนมาคะเหมือนพี่หายไป พี่มาสามรอบเลยเหรอคะ
เห็นไหม พี่โอ๊ตส่งไปจะห้าเรามั้งพี่ปั๊มบอกพี่ปั๊มรู้ได้ไงอ่ะ
เออพี่ปั๊มรู้จักพี่โอ๊ตเหรอคะ
พี่ปั๊มเขารู้จักทุกคนใน TikTok มุก แค่มุกไลฟ์วันแรกเขายังเข้ามาบอกพี่เลย เขารู้จักทุกคนเขากว้างขวางสามารถถามได้ว่าคนนี้คือใครพี่ปั๊มตอบได้หมด
อืมโอเคเชื่อ
ต้องเชื่อเขาเป็นแบบผู้กว้างขวาง ป้ากันยังรู้จักเลยไปถามพี่กันดิพี่กันรู้จักพี่ปั๊มไหม
ขอบคุณค่ะสำหรับหมวก หมวกน่ารัก
หมวกน่ารักเท่
แต่ชอบกาแล็กซี่กับสว่าง
น้องอยากเห็นเอเลี่ยนสีเขียว มันจะตลกมันจะขึ้นอยู่บนหัวเนี่ย
อ๋อ เอ้ยยังดาวมาอีกแล้วพี่สาวมาแล้ว พี่สาวน้องดาว พี่มีหนังใหม่กับ พี่โอมเมื่อไหร่คุณมุกไม่มีไม่มี
หนังกับใครนะ
เขาถามว่าพี่มีหนังกับพี่โอ เมื่อไหร่คุณมุกก็เลยบอกไม่มี
โหพี่โอเขายังไม่มีหนังเลยมีแต่ตุ๊กตามาริโออยู่ที่บ้านได้ไหมคะ
ใช่ น่ารักมากอะตัวนั้นอะ
เนอะ มุกได้อันแรกด้วยอ่ะพี่ไม่ได้อ่ะพี่ไม่ได้ไปเอาอดเลย
โถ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 เอ็นดูแต่พี่มี
แล้วค่ะ แต่พี่มีตัวจริงอ่ะแต่ตัวแรกไม่ได้
นี่แหละ
แต่ขำอ่ะ พี่โชว์ผู้จัดการพี่โออ่ะเขาอยากได้ใช่ป่ะเขาก็บอกว่าโอโอไปขอลายเซ็นให้พี่หน่อยแล้วเขาเขียนตรงคำว่าโชว์ตรงประมาณตรงแบบพุงใหญ่ๆเลยอ่ะตะโกนมาก
พี่โอ๊ต
โอเคเก่งมาก
ขอบคุณนะคะพี่โอ๊ตสำหรับฝนดาวตก
นี่ไง คุณมุกดาเก่งแล้วต่อไปนี้คุณมุกดาจะมา PK กับเรา
หนูยังสมัครซื้อเหรียญไม่เป็น
ไม่ต้องสมัครแล้วลูกตอนนี้หนูเอาเหรียญนั้นอะ มาซื้อให้ทุกคนได้โอ้ยน่ารัก
อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ไม่เคยเห็น
อืมพี่แนนเหรอเมื่อกี้คือใครอะ
นี่มุกดากำลัง
จริง ขอบคุณนะคะพี่ใครเนาะ เนี่ยบางคนเราก็ไม่เห็น
นี่ไงเอเลี่ยน
ขอบคุณนะคะ
ไปให้อ่ะ
ที
น้อง่ น้องคอมเมนต์น้องไวคนบ้านน้องเมนซาซาติดหนึ่ง
ขอบคุณสำหรับเอเลี่ยนนะคะคุณพี่สาวมองไม่ทัน
มองไม่ทันเลยอ่ะ
ไม่บางทีอะมันเหมือนจะปกติมันจะมีชื่อใช่ไหมแล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เขาส่งแต่คือไม่คิดบางทีมันก็มีบางทีมันก็หายไปเร็วมากมันหาย
ใช่ใช่น้องต้องเลื่อนดูแล้วมันจะเขียนว่าแบบเนี่ยแบบใครส่งเนี่ยคุณหอมส่งกุหลาบมันจะขึ้นนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
ขอบคุณนะคะคุณพีพี
อ้าวภูผาไปเออ <laughs> นึกว่าภูผาส่งให้ภูผาเพราะพี่ผาก็ใช้ชื่อว่าพีพีเหมือนกัน ใช่แต่น้องดูไม่ออกว่าใครส่งให้แบบ นี่ ไม่ใช่มามุก มามุกทำกางเกงให้แล้วเมื่อกี้ตลกมากมินบอกว่าพี่มุกพี่มุกเดี๋ยวทำกางเกงให้หน่อยแล้วมุกบอกให้มุกทำอะไรนะ
ครับ
ใช่
ฉันเย็บลายไม่เป็น
สวัสดีค่ะพี่บุญมี